อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนนะผม วันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธทูตถังซานกับผม NT Channel นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมแดงของเรานะฮะ แล้วก็ร่างท้วมนะครับผม ก็มีชื่อว่าหม่าหงจิ้นนั่นเองนะครับผมเราก็จะมารีวิวนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้สุ่มได้นะฮะ ผมแลกเอาล้วนๆเลย โคตรเท่เลยว่ะ เสียงแบบโคตรเฟี้ยวเลยผมโคตรชอบเสียงพากย์เขาเลยอะคือถ้าทำออกมาได้ดีมากๆกันทุกคนนะ เสียงพากย์เขาอะผมชอบมากๆเลยอะซึ่งตัวละครนะครับผมหม่าหงจิ้นนะครับผมเป็นสายเวทนะครับผมหรือว่าสายเวทมัวแหละตีมัวแหละครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าส่วนตัวนะมันเป็นตัวออกกลางๆนะทุกคนนะ คือมันต้องปั้นสุดจริงๆครับผมปั้นทั้ง damage ปั้นทั้งตรงเป้าปั้นทั้ง critical ปั้นทั้ง HP นะครับซึ่งส่วนตัวนะ ผมว่ามันไม่สุดสักทางนะครับ ถ้าอยากจะปั้นให้โหดๆนะครับก็ต้องเน้นแบบว่าสุดทุกทางนะฮะแล้วก็ต้องเติมหนักๆด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นสายฟรีที่ต้องปั้นแบบว่าสุดๆนะถึงจะโหดมากๆเลย มาครับผมกับการรีวิว skill ของเขากันเลยละกันนะครับ ซึ่งเราไม่เคยรีวิวตัวละครตัวนี้นะเดี๋ยวผมอ่านให้ทุก skill เลยละกันนะครับ ซึ่งหม่าหงจิ้นนะครับผม skill ที่1ของเขานะครับก็คือหงฝนดาวตกนะครับผมเป็น Active Skill นะครับผม skill ที่1ของเขาหม่าหงจิ้นปล่อยพลังของฟินิกซ์เพลิงทำ damage ทั่วไปนะครับผม 772 บวก 30% ต่อศัตรูเป้าหมายในรัศมีวงกลมนะครับ ก็คล้ายๆกับถังซานนะครับผมใน skill ร่างจริงวิญญาณยุทธของเขาอ่ะคือจะจับหมู่ใช่ไหมอันนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆกันน่าจะเผาหมู่นะทุกคนนะ ก็จะเป็นรัศมีที่เขากำหนดไว้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าประมาณไหนนะฮะ และทำให้เป้าหมายนะครับผมที่โดน damage ของเรานะครับ โดนเผาไหม้นะครับผมทำ damage 5%ของพลังโจมตีของตัวละครหม่าหงจิ้นนะ เป็นเวลา 5 วินะครับ และพร้อมกับให้ stack นะครับผมตาหงนะครับ ซึ่งไอ้ stack ตาหงเนี่ยมันจะมีเกือบทุก skill เลยนะ แต่มันไม่ได้บอกว่าตาหงทำอะไรได้ แต่ที่ผมเข้าใจนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าถ้าตาหงยิ่งเยอะนะครับ damage ที่โดนก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตาหงมันตันที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลย แต่ที่รู้คือตาหงนี่ผมไปเจอในด่าน 10-17 มานะครับ โคตรยากเลยนะครับผมตาหงเผาที่หายทั้งทีม ต่อไป skill ที่2ครับผมหงฟ้าคำรามนะฮะหม่าหงจิ้นกระตุ้นพลังของหงนะครับ เมื่อปล่อย critical จะทำ damage โจมตีทั่วไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อศัตรู1คนนะก็เห็นปะบอกแล้วไง คือมันจะเป็นตัวละครต้องให้ติด cri นะครับ skill นี้จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อปล่อย critical นะฮะ ก็อาจจะเก่งนะครับผมแต่ต้องให้ติด cri นะครับถึงจะได้ใช้ skill นี้นะทุกคนนะ ต่อไป skill ที่3ผมร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับผม active skill นะฮะ ปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธฟินิกซ์เพลิงนะครับส่งเสียงร้องออกไปทำ damage ทั่วไป ต่อเป้าหมายศัตรูทุกคนนะครับผมทั้งหมดนะเขาเขียนว่าทั้งหมดนะ และทำ damage เพิ่มตามจำนวนตาหงนะครับผมก็คือถ้ายิ่งตาหงเยอะนะครับ damage น่าจะแรงขึ้นนะฮะคือมันจะมี damage ที่ fix ไว้อยู่แล้ว แล้วก็จะมี damage เพิ่มเติมที่จะขึ้นอยู่กับตาหงนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเลยยิ่งตาหงมีเยอะเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นแหละและถ้า skill นี้กำลังทำงานอยู่นะครับผมจะมีภูมิคุ้มกันมรณะแล้วก็ผลลัพธ์ควบคุมนะครับทำให้อาจจะตายได้ยากขึ้นหรือว่าทำให้ไม่โดน damage ควบคุมนะครับผมหรือว่า skill ที่ควบคุมได้ประมาณนั้นเลย skill ที่4นะครับผมหงระเบิดขาอัคคีนะครับ พลังของฟีนิกซ์เพลิงจะส่งผลต่อศัตรูเป้าหมายตาหงทำให้เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้น 1% ก็เข้าใจง่ายครับผมไอที่มันเป็นตาหงอะไรกันเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ skill ที่4เลย คือ skill ที่4ก็คือเขาบอกไว้แล้วว่าคือตาหงนะครับถ้าอยู่กับเป้าหมาย1 stack นะครับก็ทำให้เป้าหมายนะครับรับ damage เพิ่มเติมไป 1% นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ถามว่าดีไหมก็โอเคนะครับผมสำหรับตาหงนะครับ debuff skill นี้นะ ต่อไป skill ที่5นะครับผมหงคุ้มกันเพลิงนะครับหม่าหงจิ้นใช้พลังของหงป้องกันตัวเองเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 20% นะครับเพิ่มโล่ 40% ของ HP สูงสุดให้ตัวเอง ทุกช่วง 10 วินาทีสามารถปล่อยได้ 1 ครั้งนะครับก็ skill ก็จะมี cooldown นะครับผมเป็นทุกๆ 10 วินะ ซึ่งถามว่าโอเคไหมส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันเป็นตัวละครสายโจมตีอ่ะ HP มันจะน้อยครับผมซึ่งเขาบอกว่าโล่ที่จะสร้างจะขึ้นอยู่กับ HP สูงสุดของตัวเองผมว่าโล่น่าจะไม่หนามากนะครับถ้าเป็นตัวละครแนวๆนี้นะเพราะเขาเป็นสายโจมตีหมู่นะครับผมความถึกเขาอาจจะไม่ค่อยมีมากนะครับโล่ก็อาจจะไม่ค่อยเพิ่มเยอะนะครับผมแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะทำให้เขาตายได้ยากขึ้นแล้วก็ยืน spam skill ได้นานขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ต่อไป skill ที่6นะครับผมซอกกระดูกอักเสบนะ damage ของฟีนิกซ์เพลิงนะครับสามารถส่งผลต่อเป้าหมายได้เพิ่มขึ้น หงฟ้าคำรามนะครับเพิ่มตาหงให้เป้าหมายคือทุกคนไม่ต้องอ่านบรรทัดแรกหรอกเดี๋ยวงงคืออ่านแค่บรรทัด2ก็พอแล้วคือไอ้ skill หงฟ้าคำรามครับก็คือ skill ที่2นะคือจะได้รับ debuff เพิ่มมาคือ buff ตาหงนะครับคือสมมุตินะคือตอนแรกอ่ะมันจะไม่มี buff ตาหงอยู่ใช่ปะแต่พออัพถึงเวล60นะครับผมก็จะมี buff ตาหงทันทีนะครับผมซึ่งถามว่าโอเคไหมโคตรดีเลยคือสมมุติถ้าเราตีติดเข้าที่ข้อปั๊บ ฝ่ายตรงข้ามได้ buff ตาหงด้วยแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมด้วยเย็ดขี้ประมาณนี้เลยต่อไป skill ที่7กันบ้างครับผมนิพพานนะฮะเมื่อได้รับ damage ปิดชีพนะครับหมาหงจิ้นจะฟื้นฟู HP 200% ของ damage ที่ตัวเองได้รับภายใน2วินาทีนะครับการต่อสู้แต่ละรอบนะครับจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็จะง่ายนะพอเขาโดน damage นะครับสมมุติถ้าเสี่ยวอู่มาตีใส่ตัวหมาหงจิ้นแล้วหมาหงจิ้นจะตายปุ๊บ เขาก็จะไม่ตายนะครับและเอา damage นะครับผมที่เสี่ยวอู่ทำได้นะครับผมมาเป็นเลือดให้กับตัวของเขานะฮะซึ่งถามว่าดีไหมดีแน่นอนเพราะว่าจะมีการตายให้กับตัวเองนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าดีนะโอเคประมาณนี้เลยต่อไป skill ที่8นะครับผมสายเลือดหนีห่วงนะครับผมพลังของหงนะครับ ไม่เพียงแต่สามารถป้องกันตัวเองได้ยังช่วยเหลือในการต่อสู้ได้อีกก็คือในช่วงที่มีโล่ของหงคุ้มกันเพลิงตัวเองได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะไป combo กับ skill ที่นี่ของเขานะครับผม skill ที่5ของเขานะก็คือถ้าการโจมตีธรรมดาของเขามีโอกาสสร้างโล่ใช่ไหมพอเขาสร้างโล่ปั๊บนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยประมาณนั้นเลยนะถ้าเขามีโล่เขาจะมี damage ด้วยโอเคเข้าใจปะแค่นี้เลยครับผมสำหรับ skill นี้นะซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับเพราะว่า damage ที่เพิ่มมาคือ 40% เลยนะต่อไป skill ที่9ของเขานะครับผม พรแห่งอัคคีนะครับซึ่งผมมายังอัพไม่ถึงหรอกผมอัพถึงแค่80นะแต่เราก็จะมารีวิวเลยละกันเนาะ ก็คืออาบเพลิงเกิดใหม่นะครับผมนิพพานนะครับฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นเป็น 300% ของ damage ที่ได้รับนะครับผมก็คือ skill นี้ใช่ไหมอ๋อก็จะเป็นการที่จะทำให้ skill เนี้ยเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ยืนนานขึ้นนั่นแหละคือจะเพิ่มได้เยอะขึ้นครับผมประมาณนี้เลยครับก็ส่วนตัวมันก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะเป็น skill ที่แบบเน้น damage ไปเลยก็ได้นะไม่ต้องมาเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะส่วนตัวก็ถือว่าโอเคครับผมก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเกินไปนะครับ ต่อไป skill ที่10กันบ้างครับผมปีกหงส์นะครับหงส์ที่แท้จริงต่อให้เป็นพลังก็สามารถนิพพานได้เมื่อปล่อยหงส์ฝนดาวตกนะครับจะเติมพลังงาน skill หงส์ฝนดาวตกจนเต็มทันทีทุกช่วง10วินาทีปล่อย1ครั้ง เว้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคือหงส์ฝนดาวตกก็คือ skill ที่1ของเขาแล้วแหละคือสมมตินะครับผมเขาใช้ skill หงส์ฝนดาวตกไปปั๊บ1ครั้งนะฮะเขาก็จะที่ผมเข้าใจอ่านง่ายๆก็คือจะเป็นการที่จะทำให้โอกาสในการที่หงส์ฝนดาวตกเต็มได้ไวขึ้นนะครับผมหรือว่าเต็มทันทีแหละคือปล่อย skill ได้วนเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมคือโคตรดีเลย คือผมบอกเลยว่าดีมากๆนะทุกคนนะผมก็บอกเลยว่าน่าสนใจน่าสนใจครับสำหรับ skill นี้นะ skill ที่10นะครับผมก็ต้องถึงเลเวล100ก่อนนะ เพราะว่าเขาทำ damage เป็น skill หมู่อยู่แล้วแล้วก็ทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้อยู่แล้วซึ่งถ้าโดนแบบนี้ต่อเนื่องไป2ครั้งผมว่าน่าจะแรงมากๆนะทุกคนนะพอทุกคนอ่าน skill หมาของจิ้นเสร็จใช่ปะทุกคนก็จะรู้งงแล้วแบบว่าตัวละครนะมันเป็นสายโจมตีหมู่นะทุกคนนะเป็นตัวเน้นปล่อย skill แบบปล่อยไปเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่ค่อยสุดนะส่วนตัวผมอะคือมันต้องเน้นหลายอย่างมากๆเว้ยทั้งการโจมตีนะครับผมคือต้องเน้น critical อีกเพราะว่าถ้าไม่มี critical นะครับจะทำ damage ได้ยากขึ้นหรือว่าจะไม่มีตาหงเพิ่มมานะครับ แล้วก็เน้นตรงเป้าอีกเพราะว่าถ้าไม่มีตรงเป้าตัวละครตัวนี้นะครับในอนาคตจะเล่นยากมากๆนะแล้วก็ต้องเน้น HP อีกเพราะว่า HP นะครับผมเขาจะขึ้นอยู่กับการสร้างโล่ของเขาเลยนะยิ่ง HP เขาเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างโล่เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผมส่วนตัวผมก็เน้นประมาณนี้เลยละกันนะแบบพรสวรรค์ของผมนะผมก็จะไม่เน้นเลือดเลยนะผมก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องโล่เท่าไหร่คือถ้ามีโล่ขึ้นมาผมน่าจะเอาเป็น damage ซะมากกว่าเพราะเขาบอกว่าถ้าสร้างโล่จะมี damage เพิ่มขึ้น 40% ใช่ไหมผมก็เลยจะไม่น่าจะเน้นโล่เท่าไหร่ครับน่าจะให้ไต้มุไปสร้างโล่อย่างเดียวประมาณนี้เลยผมก็เลยเน้น damage อย่างเดียวนะครับแล้วก็จะไปเน้น critical ด้วยแล้วก็เน้นตรงเป้าด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะก็สามารถไปทำงานกันได้นะครับผม วงแหวนผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมหมีดำคำรามนะอสรพิษกายพันธุ์นะครับหนูทลายผา ราชามนุษย์หมาป่านะครับผมหมาป่าสองหัวจระเข้ยักษ์ ปูโลกแข็งแกร่งนะครับผมปีศาจปลากระเป้านะครับวงแหวนผมก็จะแนวนี้แล้วก็กระดูกวิญญาณนะครับผมอุปกรณ์ก็จะแนวนี้เลยนะ โอเคผมเรามาเจอคนนี้แล้วนะพลังเขาน้อยกว่าผม100,000นะทุกคนนะก็ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้อยู่แล้วแหละแต่เรามาลองดู skill เฉยๆนะทุกคนนะว่าหมาหงจิ้นมันจะทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับผมแล้วมันจะมีประโยชน์ในทีมหรือเปล่านะทุกคน โอเคเดี๋ยวขอจับตาจับตูดดูมันก่อนแล้วกัน ตัวละครมันก็จะประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆนะตัวละครตัวเนี้ย <laughs> มันออกแนวน่ารักว่ะคือไม่ดูโกรธก่อนว่าโกรธมันจะได้ยากเปล่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าได้ยากนะเพราะตัวละครแนวนี้แม่งได้โกรธยากเว้ยไอตัวละครแบบคล้ายๆกับถังเชิญเลยตัวละครแนวเนี้ย แม่งต่างกับปากกระเป้าที่ได้โกรธง่ายๆโอ้โหเราเด้งเลือดไปก่อนผมเป็นการตีธรรมดาไปก่อนนะคือเขายังไม่ได้ skill ร่างจริงวิญญาณยุทธเลยอะตอนนี้แต่รอดูก่อนว่าจะได้ร่างจริงวิญญาณยุทธก่อนจบเกมหรือเปล่า ปล่อยไปปล่อยไป skill ไปลูกพ่อ skill ลูกพ่อทำไมมันช้าอย่างนี้โดนขังเครียดเลยโดนขังพอดีไอ้เนี่ยโอ้ใช้ skill โอ้ใช้ skill ปล่อยไปลูกปล่อยไปตีไปก่อนตีไปก่อนยืนไปก่อนให้ฝ่ายตรงข้ามยืนไปก่อนนะทุกคนนะผมจะให้ฝ่ายตรงข้ามยืนเพราะว่า <laughs> อยากดู skill ร่างจริงวิญญาณยุทธของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยไปไปลูกพ่อ แปลงร่างไปแล้วสุดยอดยอปับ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 เนี่ยผมมี skill เผาไหม้มานะครับปะคือจะเผาไหม้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเป็นเวลา5วินาทีนะครับผม ก็ส่วนตัวมัน damage มันก็จะเบาๆนิดนึงนะก็มันไม่ค่อยแรงมากนะครับผมก็ถ้าถึงเลเวล100อาจจะแรงก็ได้นะครับเพราะเขาทำ damage 2ต่อนะครับผมโอเคประมาณนี้เลย damage ที่ทำได้เหรอก็ที่2นะทุกคนนะ damage ประมาณ 300,000นะครับครึ่งหนึ่งของเสี่ยวอู่นะผมอาจจะยังปั้นไม่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูใน ด่านให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันว่ามันจะ damage ประมาณไหนแล้วกันเนาะ โอเคเราเล่นด่านให้ดูกันบ้างแล้วกันนะทุกคนนะก็ damage อาจจะยังไม่สุดมากเพราะผมอาจจะยังใส่ของได้ไม่สุดพอนะทุกคนนะแต่ก็ใส่แทนปากกระเป้าไปนะของอะผมก็ว่าปากกระเป้าผมก็ใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคแต่ไม่เป็นไรผมมาดูกัน ซึ่งไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าแต่ขอมาดู damage เฉยๆโอเคปล่อยไปก่อนนะผมเป็นการเผาไหม้ฝ่ายตรงข้ามนะเห็นปะคือจะทำ damage เป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันต้องวัดดวงด้วยตัวละครตัวเนี้ยมันเล่นยากนิดนึงว่ะ คือมันต่างกับตัวละครอื่นนะครับผมตัวละครพวกโจมตีหมู่หรือว่าตัวละครที่เน้น debuff มาให้ตัวเองอะ โอเคแล้วก็ตีไปก่อนครับผมไปลูกพ่อโอเค มา buff มาเรื่อยๆครับผม มาตีไปคือตอนนี้อยากเห็น skill อย่างเดียวพอ อยากรู้ skill มันจะโอเคหรือเปล่านะครับผมไปปล่อยลูกไปปับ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 เนี่ยผมติดเผาไหม้ไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็โดนประมาณนี้นะครับ400 400ตลอดนะครับผมทุกๆวีนะก็เป็นเวลา5วีนะครับผม โอเคตีไปก่อนนะส่วนตัวผมคิดว่าถ้ายิ่งพลังโจมตีมากเท่าไหร่นะฮะ damage ของเราก็จะยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่แรงมากนะโอเคเราตีไปก่อน จะอยู่เฉยว่าก็จะกระจาย damage ได้เท่าๆของผมหรือเปล่าอันนี้ก็คือตาเทพหงนะผมหรือว่าตาหงอะไรเนี่ยที่จะทำ damage แรงขึ้นนะครับผมตามตานี้นะ ซึ่งยิ่งมีตาอันนี้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่ง damage แรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่า ยิ่งยิง late game ผมว่าน่าจะแรงมากๆนะตัวละครตัวนี้นะโอเคเราตีไปเรื่อยๆก่อนครับผมไปเผาไหม้ลูกพ่อเผาไหม้ไป เผาไหม้ไปผมอาจจะเล่นตัวละครตัวนี้ก็ได้นะเพราะผมอยากเล่นอะไรแหวกๆกับคนอื่นเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผมเผาไหม้ไปก่อนครับเผาไหม้ไปก่อน อาจจะตันที่6หรือเปล่าอ่ะ ตันที่6หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่ขยับแล้วอ่ะ โอเค แม่งไม่ยอมใช้ skill ทีมันใช้ช้ามากอะ damage ที่ทำได้ก็140,000โอ้โหคือน้อยมากนะทุกคนนะ แบกรับ damage ไป64นะครับตัวละครมันก็ยืนประมาณตรงกลางๆนะทุกคนนะไม่ได้แบบว่าล้ำหน้าเกินไปนะครับตำแหน่งยืนคล้ายๆกับฉางเชิญเลยนะแล้วก็ skill ร่างจริงวิญญาณยุทธก็ออกยากพอสมควรนะทุกคนนะในการทำนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวหม่าหงจิ้นนะครับ ผมก็อาจจะยังปั้นไม่สุดมากนะทุกคนนะต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ปั้นได้ประมาณเวล80นะครับ เลือดประมาณนี้ damage ประมาณนี้เองนะครับต้องขอโทษจริงๆนะฮะก็อยากจะมารีวิว skill ให้ดูกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้ดู skill มากมายนะครับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครที่ต้องปั้นสุดหลายๆทางนะฮะเลยผมรู้สึกว่ามันก็เล่นยากแหละเอาตรงๆก็คือเล่นยากแหละ ซึ่งผมอาจจะเล่นก็ได้นะถ้าตู้ rate มันมาเร็วนะครับเพราะตัวละครผมชอบเล่นตัวละครยื้อๆอยู่แล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.